การแต่งคำพุทธเจ้าขึ้นใหม่โทษที่พุทธเจ้าบอกคืออะไร นรกหนึ่งกัปไง กล่าวตู่พระองค์ด้วยถ้อยคำที่ไม่จริง พุทธเจ้าบอกฉันเดินไปโยมบอกพุทธเจ้าบอกฉันเดินมาตกลงแล้วพุทธเจ้าบอกฉันเลี้ยวขวาเธอบอกฉันเลี้ยวซ้าย ตรงไหมล่ะกล่าวตู่พุทธเจ้าไหมปริพาชกแต่ก่อนยังไม่อยากกล่าวตู่พุทธเจ้าเลย ได้ข่าวว่าพุทธเจ้าสอนให้ให้ทานกับสาวกตัวเองเท่านั้นข้าพงไม่อยากกล่าวตู่พระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยถ้อยคำที่ไม่จริงอยากจะถามต่อหน้าเนี่ยว่าพูดงั้นจริงป่ะ ใช่ไหมพุทธเจ้าบอก เราไม่ได้กล่าวเช่นนั้น เมื่อคืนก็อ่านพระสูตรให้แล้วใช่ไหม อย่างเนี้ย ดังนั้นโทษของการที่ไม่พูดคำพุทธเจ้าคืออะไรก็กล่าวตู่คำศาสดาไง ทำกรรมกับพุทธเจ้า พุทธเจ้าเคยมากล่าวตู่เราไหมล่ะใช่ไหม เราไม่เคยฆ่าสัตว์พุทธเจ้าเคยมาบอกไหมเธอเป็นคนฆ่าสัตว์เราไม่เคยลักทรัพย์เธอเป็นคนลักทรัพย์พุทธเจ้าเคยเบียดเบียนเราด้วยมิจฉาวาจาไหมโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดกับพวกเราไม่เคยแต่เรากำลัง ทำกับพุทธเจ้าใช่ไหม แค่เราไม่ทำกับพุทธเจ้าในทางที่ไม่ดีทำกับท่านดีๆตรงๆง่ายที่สุดเลยท่านพูดอย่างไรก็ก๊อปปี้ไปอย่างก๊อปปี้ส่งออกไป ใช่ไหม นั้นหลักการเราก็ไม่มีอะไรก๊อปปี้คำพุทธเจ้าเพื่อเจตนาเพื่อให้คนได้เสพคบได้ฟังคำพุทธเจ้าโดยตรงว่าพุทธเจ้าพูดอะไร อยากให้มหาชนได้รู้พระพุทธเจ้าพูดอะไร ส่วนเขาจะศรัทธาไม่ศรัทธาเชื่อไม่เชื่อ อีกเรื่องหนึ่ง ใช่ไหม อยู่กับอินทรีย์แต่ละคน แต่อย่างน้อยเขาได้รู้ว่าพระพุทธเจ้าพูดอะไร ทำวัดสวดมนต์อ่ะพุทธเจ้าพูดว่ายังไงเอาไปฟังจริงไหมเราก็จะได้คำตอบนะ <laughs> มันง่ายครับเพราะมันเป็นศาสนาของพระเจ้า ศาสนาคือคำสอนคำสอนของพระเจ้าก็ต้องถามว่าพระเจ้าพูดอะไรอ่ะจะไปถามใครอ่ะบางคนบอกต้องไปเรียนคัมภีร์พระเวทถึงจะรู้ศาสนาพุทธไปอีกเรื่องแล้วใช่ไหม ก็ถามว่าคัมภีร์พระเวทใครแต่งบอกฤาษี18ตนแต่งอ้าวไปถามฤาษีอยากรู้เรื่องของพระเจ้าไปถามฤาษีมันเข้าใจผิดกันหรือเปล่าอยากรู้คำสอนพระเจ้าก็ต้องถามคำสอนของ คนบัญญัติใช่ไหม ก็เหมือนภิกขุรูปหนึ่ง บวชกับพระเจ้า แล้วลาสิกขาไปแล้วเที่ยวไปประกาศว่า เขารู้ทั่วถึงคำสอนพระเจ้าหมดแล้วล่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย พระเจ้าได้ข่าวว่าไง พระเจ้าตามไปถึงที่สำนักเลย แล้วก็ถามคนนั้นที่สึกไปบอกว่าได้ข่าวว่าเธอประกาศว่าเธอรู้ทั่วถึงคำสอนของเราหมดแล้วรู้ทั่วถึงอย่างไรลองกล่าวไปสินะ ถ้ากล่าวถูกจะอนุโมทนาถ้ากล่าวไม่ถูกจะเสริมให้สมบูรณ์ พูดไม่ออกเลย คนบัญญัติมาเองใช่ไหม อย่างเงี้ย เห็นนะ ก็ในเมื่อเรากำลังศึกษาศาสนาศาสนามาจากศาสนีศาสนาคือคำสอนที่ออกจากปากศาสดาชื่อพุทธะหรือตถาคต ใช่ไหมตถาคตะตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะอย่างเนี้ยแล้วเราจะไปวิ่งถามใครก็ถามพระพุทธเจ้าเลย วันนี้พระเจ้าไม่อยู่แล้วพระเจ้าให้ใช้อะไรเป็นศาสดาแทนธรรมก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายต่อไปโดยการล่วงไปของเราไม่ได้บอกว่าโบสถ์ก็ดีวิหารก็ดีพระพุทธรูปก็ดี นะ ที่เราแสดงแล้วไม่มีนะไม่ใช่ธรรมก็ดีวินัยก็ดี ถ้าเราไม่ไปเติมไม่ไปปรุงไม่ไปปรับนะ พอเราไปปรับเนี่ย ว่าอ่ะอันเนี้ย สัญลักษณ์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์แทนพระพุทธเจ้าเอาเลย สิ่งเหล่านี้ก็เต็ม แต่ไอ้ที่พุทธเจ้าพูด ไม่นำมาเปิดเผย คำพุทธเจ้าจึง หาไม่ค่อยได้ ในแผงหนังสือ ในประเทศ อันนี้มันมองย้อนไปถึงอินเดียว่าเอ๊ะทำไมอินเดีย ศาสนาพุทธถึงหายไป มันค่อยๆหายไปด้วยอาการอย่างนี้เนื้อแท้ค่อยๆหายไปก่อนเหลือแต่โลโก้เหลือแต่สัญลักษณ์โลโก้ต่างๆสอนโยมไม่ได้ ไม่สามารถ ไปหาคำสอนจากโลโก้สัญลักษณ์เหล่านั้น ใช่ไหมแต่เนื้อธรรมหายไปหมดแล้วแต่มีเนื้อไม้อื่นที่ทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปในรอยแตกของกลองที่ผู้เจ้าตรัสไว้ คือคำที่แต่งขึ้นใหม่คำอธิบายใหม่อรรถะใหม่พยัญชนะใหม่ อรรถกถาจารย์ต่างๆหาที่สุดไม่ได้ในพระไตรปิฎกที่เป็นอรรถกถาถามว่าใครแต่งขอทราบชื่อหน่อยอรรถกถามีใครอะไรอีกในพระไตรปิฎกเมื่อไม่รู้ก็เขียนว่าพระโบราณอาจารย์รจนาไว้ว่า มีอะไรอีกพระสังคีติกาจารย์รจนาไว้ว่าแล้วชื่ออะไรในกในขอภิกขุกภิกขุขอไม่รู้ ก็ตีคุมคุมรวมๆไปอย่างเนี้ย เอาแล้วหาตัวได้ไหมเวลาเกิดมีคำผิดรับผิดชอบจะหาใครรับผิดชอบไม่รู้ แล้วคนที่ทำคำพูดได้ไม่ผิดกำหนดสมาธิได้ทุกครั้งไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียวมีผู้เจ้าคนเดียว อ่ะที่เหลือก็ต้องมีข้อผิดสิแต่งมา100 กว่าหน้าเนี่ย ใช่ไหม ผู้เจ้าพูดไปหน่อยนึงอธิบายไป30หน้า พูดหน่อยนึงอธิบาย50หน้าพูดหน่อยนึงอธิบาย100หน้า อ่ะแล้วไม่มีข้อผิดเลยเหรอ โดยหลักการพระพุทธเจ้าพูดไม่ผิดอยู่คนเดียว แสดงว่าที่เหลือต้องมีผิดพลาด ตกลงข้อมูลนั้นมีข้อผิดพลาดแน่นอนแต่ไม่รู้ตรงไหน จะรู้ได้ด้วยการตรวจสอบและโยมอยากเสพครบข้อมูลที่ไม่มีข้อผิดหรือมีข้อผิดบ้าง จะเอาไหน ก็ต้องเอาของคนบัญญัตินะตอนนี้เรากำลังแนะนำให้เสพครบของคนบัญญัติไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้เรื่องจากคนบัญญัติโดยตรงนี้แหละ โยมอยู่ในครั้งพุทธกาลเจอผู้เจ้ากับเจอสาวกโยมจะเข้าไปหาใคร หาพระพุทธเจ้าผู้เจ้าเก่งที่สุดนะ ใช่ไหม ก็ต้องยิงตรงผู้เจ้า เหมือนโยมเข้าไปวัดวาอารามโยมก็ไม่ได้ไปวิ่งหา นะ สามเณรหนุ่มพระน้อยโยมวิ่งหาเจ้าอาวาส แต่ก่อนไม่มีช้อยเลือกผู้เจ้าองค์เดียวที่เหลือก็ไม่ใช่ ใช่ไหม เป็นปริพาชกเดรัจฉีลัทธิอื่นที่เหลือก็ลูกศิษย์หมด ถ้าผู้เจ้าอยู่โยมก็ เข้าถามผู้เจ้าใช่ไหม ก็มาตรฐานที่สุด เผลอๆบรรลุธรรมได้เลยเพราะผู้เจ้าเก่งใช่ไหม รู้ฐานะอาฐานะรู้ความยิ่งหย่อนแห่งอินทรีย์บุคคล เราบรรลุธรรมได้เลยดังนั้นเราเสพคบธรรมะผู้เจ้า มีสิทธิ์บรรลุธรรมได้เลยเพราะท่านก็ฝากไว้นี่คือองค์แทนศาสดา โยมเสพคบธรรมะศาสดาโดยตรงไม่เลิศหรอ ดีไหม แล้วโยมก็ได้รู้ความจริงทั้งหมดใช่ไหม